ไปแล้ว โอ้นี่เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองโยโกฮาม่าเลยนะ Red Brick ตึกอิฐแดงข้างในหน่อย
เนี่ย
อ๋อคล้ายๆไส้
คล้ายๆ ไส้ซาลาเปาอ่ะ
ซาลาเปาหมูสับเจ้าหนึ่งนะคนละเจ้าโอ้โห ชิ้นเบ้อเร่อเลย
Bm and porsche
สวัสดีครับเช้าวันที่แปดของการอยู่ญี่ปุ่นโตเกียวของพวกเรานะครับ นี่วันนี้พวกเราจะไปไหนกันครับปอเช่
ไปกันดั้ม
ไปดูกันดั้มที่โยโกฮาม่าอ่าวันนี้เราจะออกเดินทางไปที่โยโกฮาม่านะครับให้น้องๆไปดูกันดั้มแล้วก็อาจจะไป Cup Noodle Museum <coughs> แล้วก็ไปไชน่าทาวน์นะครับที่โยโกฮาม่า นี่วันนี้เราออกสายนิดนึงนะเที่ยงแล้วเพราะว่า เมื่อคืนเรากลับจากดิสนีย์ซีช้านิดนึงครับกว่าจะได้นอนดึกนิดนึงให้น้องๆนอนก่อนแล้วก็ที่สำคัญนะครับปอเช่กันดั้มอ่ะ เขาจะแสดงโชว์วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันยี่สิบสี่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะเพราะฉะนั้นเลยพา
วันนี้เหรอ
ยังครับ
ใช่อีกสามเดือน
เพราะฉะนั้นก็เลยรีบพาน้องๆอ่ะไปดูกันดั้มก่อนที่เขาจะโดนรื้อนะครับไปโอเคพวกเราพร้อมกันแล้วตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีอิเคบุโคโระกันแล้วครับไปเราออกเดินทางกันเลยครับผม
次は大橋、大橋、お出口は右側です。
นี่ตอนนี้เราถึงโยโกฮาม่าแล้วนะครับแต่ว่าเรามาลงที่สถานีซากุระงิโจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเที่ยวจากที่ตรงนี้นะครับโดยการที่เราจะออกจากสถานีนี้และไปนั่งโยโกฮาม่า Air Cabin นะ เนี่ยเรายืนตรงนี้เขาจะมีรูปภาพสมัยก่อนด้วยนะของเมืองโยโกฮาม่า โน่นด้านโน้นก็มี โอเคไปเดี๋ยวเราไป นั่ง Air Cabin โยโกฮาม่ากันเลยครับ มานี่เราออกมาจากสถานีแล้วครับถึงเมืองโยโกฮาม่าแล้ว นี่ Air Cabin นะพี่เบมเห็นป่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปนั่งข้ามฟากไปฝั่ง Cup Noodle Museum นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปนั่งกระเช้า
จ้า
นี่นี่จะเป็นราคาตั๋วของโยโกฮาม่า Air Cabin นะ นี่ผู้ใหญ่รอบเดียว หนึ่งพัน เยนเด็กห้าร้อยแล้วก็ถ้าเกิดไปกลับนะครับผู้ใหญ่ หนึ่งพันแปดร้อย เยนเด็กเก้าร้อย เยน โอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้าด้านในกัน
เพื่อนนอน
นี่เราได้ตั๋ว Air Cabin มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้ามฟากกันนะอันนี้จริงๆเขามีขายพร้อมแพ็กเกจกับไอ้นี่ด้วยนะชิงช้าสวรรค์เนาะ อ่าแต่เราไม่ได้นั่งครับไปเดี๋ยวเราไปขึ้น Air Cabin กัน ไปเดินขึ้นเลยครับ เข้าเร็วเข้าเร็ว <laughs> นี่ไปแล้ว
โอ้
โอ้มีโยกมีโยก <laughs> ตอนออกตัวจะโยก นี่
อย่าทำเครื่องตกแตกนะ
โน่นด้านโน้นเราจะเห็นสวนสนุกด้วยนะครับ นี่นี่รางรถไฟเหาะ นี่เรา
นี่ไม่ใช่เรือนี่คือก้อนหิน
จะถึงแล้วนะ เริ่มลงแล้วครับ
นี่ อะไรอ่ะนี่ไง มี snowman ด้วย
โอ้ยมีรางรถไฟด้วย
มีแม่น้ำด้วย
ไม่ใช่ นี่ไง เนี่ยเรือเห็นไหม
อ่าเราลงจาก Air Cabin แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป Cup Noodle Museum นี่เมืองเขาดูแบบเงียบๆสงบดีนะ อ่าดูโล่งๆดีครับ
จ๋า อ่า อ่า
โอ้พี่เบียมกล้าเล่นรางรถไฟนี่เปล่า อันนี้น่าจะเสียวกว่าที่เคยเล่นมาเลยนะ
ใช่ดูอันนี้มันหลายตลบเหลือเกินนะเนี่ย
เนี่ยเดินมาจาก Air Cabin ก็มาต่อสวนสนุกได้เลยนะ ถ้าใครจะเล่น นี่เราถึงแล้วครับ Cup Noodle มี Museum นะ Cup Noodle Museum อันนี้เป็นบริษัทที่ผลิต บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของนี่ยี่ห้อนิชชินนะ อ่าที่ขายอยู่ในประเทศไทยก็มีนะครับ นี่เราไม่ได้ทำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเขาต้องจองมาล่วงหน้าก่อน สิบโมงใช่ไหม จองผ่านเว็บไซต์ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คนเยอะด้วยแหละ ตะกี้เห็นคนออกมากันเยอะเลยครับ ตะกี้เราจะไปซื้อซื้อเข้าไปอ่ะ เขาบอกว่าไม่ได้แล้วเนาะ ต้องจองล่วงหน้าก่อน สิบโมง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปไชน่าทาวน์แล้วกันครับ ไป นี่ตอนนี้เราเดินมาที่ Red Brick นะครับ ต่อจาก Cup Noodle Museum เดินออกมานิดนึงนะ ประมาณ สี่ร้อย เมตร นี่เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเมืองโยโกฮาม่าเลยนะ Red Brick ตึกอิฐแดง นี่ด้านในเขาเป็น ร้านค้าขายของนะครับ
ข้างในเหรอ
ใช่ นี่ตอนนี้เราอยู่บนแท็กซี่นะ เราจะนั่งไป ไชน่าทาวน์นะครับ จาก Red Brick เดี๋ยวดูว่า ค่ารถเท่าไหร่นะครับ โอเค
อ๋อนี่ถึงแล้ว
โอเคเราถึงแล้วนะเก้าร้อยเยนนะจากเลดบิก นี่แท็กซี่ที่เรานั่งมานะครับจากเลดบิกมาไชน่าทาวน์ เก้าร้อยเยนนะ แท็กซี่ดำที่นี่จะแพงหน่อยนะครับ แต่จริงๆเรานั่งรถไฟมาได้นะแต่ว่าน้องๆบอกอยากลองนั่งแท็กซี่ดูบ้างโอเคป่ะเนี่ยเราถึงไชน่าทาวน์แล้วครับ นี่มาจีนจ๋าเลยครับเนี่ย โหนี่เรายังอยู่เมืองจีนเลยนะมาถึงที่นี่
อ่าอาหารจีน
นี่เยาวราชของที่ญี่ปุ่นนะครับที่โยโกฮาม่า พี่เบมดูอะไรครับ โอ้โหเลโก้ เลโก้ลงเตี๊ยมเหรอครับ ร้านค้าจีนนะไปเข้าไปข้างในครับเดินไปเรื่อยๆ มีอะไรเรากินชิมบ้างครับ มาซื้อขนมอีกแล้วครับ หนึ่งชิ้นสี่ร้อยแปดสิบกับสี่ร้อยห้าสิบอ๋อมีสองไส้เหรอไส้อะไรบ้างครับ
เนื้อกับหมู
สีแดงเนื้อใช่ไหม สี สีเขียวหมูใช่ปะ
ใช่สีแดงเนื้อสีเขียวหมู
นี่มีชาไข่มุกด้วยนะ
牛肉饼，猪肉的，猪肉饼一个，好嘞。
อ๋อที่นี่แบบพูดภาษาจีนได้เลยนะ ไม่ต้องพูดอังกฤษ
ให้กะหรี่ปั๊บเลย
<laughs> มามาได้ขนมแล้ว
ชิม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  อืมเป็นไงกรอบกรอบกรอบ
โอ้โหโอ้โหค่อยๆกินครับค่อยๆกิน
ชิมหน่อย
นี่ชิ้นเดียวกินทั้งหมู่บ้าน <laughs> ไหนดูไส้ข้างในหน่อย
เนี่ย
อ๋อคล้ายๆไส้
คล้ายๆ ไส้ซาลาเปาอ่ะ
เออซาลาเปาหมูสับอย่างนั้นน่ะ
อ่า
แต่กรอบนะแป้งกรอบมากเลย ไส้อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เรามาซื้อไอศครีมโอริโอครับ นี่ห้าร้อยเยน นี่เราซื้อไอศครีมโอริโอร้านนี้นะครับ ข้างบนมีป้ายไหตีเราด้วยนี่เฮ้ยมามะซื้ออีกแล้ว <laughs> มาม่าเอาอะไรครับ
<laughs> เอาชานมให้ป๊าป๊า
อ๋อนึกว่ามาม่ากินอะไรอีก นี่มีขนมไข่หงส์ด้วยนะ โหยมาตลาดไชน่าทาวน์ได้กินเยอะเลย โหมาม่าซื้อสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะ
<laughs> อืม
กัดเข้าไหม
แข็งป๊อก
<laughs> กัดไปเข้าห้าร้อยเยนใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยร้านนี้นะ
อันนี้อร่อย
สตรอเบอรี่เขาไปแช่แข็งหรือเปล่า หรือว่าน้ำตาลมันแข็ง
น้ำตาล
อ๋อเป็นไงพี่เบม Porsche อร่อยไหม
อร่อยมากๆแล้วไม่ได้กินโอริโอเลย
นี่ ห้าร้อยเยนนะถ้วยนี้ อร่อยไหมอร่อยเนาะ เนี่ยบากินสตรอเบอรี่เคลือบอร่อยดีอะน้ำตาลมันจะแข็งนิดนึงนะแต่กัดได้อยู่ครับ อืมไปเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อดีกว่าไปหายังกินกินต่อ มามาแวะอีกแล้วครับนี่ร้านมีซาลาเปาหน้าหมูด้วย มามาจะซื้อนี่นะ ไก่ทอดไก่ทอดบิ๊กบิ๊ก สั่งยังครับ
สั่งแล้วค่ะ สั่งสั่งสั่งแบบเผ็ดนะ
นี่ใช่ไหม หกร้อยแปดสิบเยน
ใช่ เขาจะมีแบบแบบในนี้ด้วยนะ
อืมไหนไหนเอามาให้ดูหน่อยเขาบอกบิ๊ก ตะกี้ป้าเห็นคนถือเป็นแผ่นนะแต่ว่าอีกเจ้าหนึ่งนะคนละเจ้ากันโอ้โห ชิ้นมาเลอะเลย เข้าหน้ามามา
เอ้ย
เดี๋ยวล่วง
<laughs> แล้วล่วงแล้วล่วง
ไก่ทอดครับ
อ่ะปอเช่ชิมชิมอันนี้เอ็มให้ปอเช่ชิมหน่อย
หกร้อยแปดสิบเยน นี่ร้านนี้นะแต่จริงๆมันมีหลายร้านนะขายคล้ายๆกันนะซ้ำๆกัน
ใช่ใช่ บีเอ็มให้น้องชิมหน่อย
นี่ร้านนี้เป็นลูกชิ้นเหรอครับ เนี่ยใช่ปะใช่
นี่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ใครซาลาเปาอ่ะ
มีไส้เหรอ
ซาลาเปาซาลาเปามีดิ
อ๋อเป็นซาลาเปาป้าดูเป็นลูกชิ้นเลยร้านนี้ มาเดี๋ยวให้ป้ากินบ้างไก่เผ็ด อืม เผ็ดดีอ่ะอร่อยนะอร่อยไหม ของพี่เบียนเป็นแบบไม่เผ็ด อร่อยอร่อย หกร้อยแปดสิบเยนนะใช้ได้เลย ที่นี่นี่เป็นคลังท้องของเราได้เลยนะ มันถูกปากเราครับ <laughs> อาหารจีนนะ นี่มีซาลาเปาแพนด้าด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ นี่วันนี้คนเยอะมากเลย นี่ภัตตาคารอาหารจีน โหเนี่ยมันมีตอกเดินเข้าไปด้านในได้อีกนะ ใหญ่เหมือนกันนะครับไชน่าทาวน์ที่โยโกฮาม่า ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปที่กันดั้มแฟคทอรี่เลยนะครับ นี่ไก่ทอดไก่ทอดเราตะกี้ที่เรากินน่ะยิ่งเดินเข้ามาข้างในยิ่งถูกนะห้าร้อยห้าสิบเยน ถ้าด้านหน้าสงสัยค่าที่แพงกว่ามาไหม
น่าจะใช่
หกร้อยแปดสิบ
อ่า
โอ้ดูเจ้านี้ครับปลาหมึกทอด โอ้ย ภัตตาคารเจ้านี้ทำอลังการมากเลยอะ มังกรเลยครับใหญ่ด้วยนะ นี่ตัวนี้สวยมากของกันดั้ม Factory Yokohama นะ สามพันเก้าร้อยหกสิบ เยน
メインコーダーパルスは正常です。聞こえているのか。
ダメです。外部からの音声が遮断されています。